สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเล่าปมแม่เดือดลูกสาวแจ้งความหลังยกมรดกให้สงสัยปมโดนทำคุณไสยเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 14 ธันวาคมนายสุนิวัฒน์ชนะสิทธิ์อายุ 47 ปีลูกชายได้เปิดใจกับ khaosod ออนไลน์หลังจากพี่สาวได้เข้าแจ้งความกับนางอนงชนะสิทธิ์แม่แท้ๆฐานบุกรุกที่ดินสวนมรดกนายสุนิวัฒน์กล่าวว่าพ่อมีที่ดิน 30 ไร่หลังจากพ่อเสียแม่เปิดพินัยกรรมและแบ่งที่ดินให้ลูกคือตนและพี่สาวคนละ 15 ไร่โดยศาลแต่งตั้งให้ตนเป็นผู้จัดการมรดกหลังจากแบ่งที่ดินตนได้กั้นรั้วลวดหนามที่เป็นเส้นแบ่งเขตของทั้งสองคนแต่พี่สาวเกิดความไม่พอใจในการแบ่งที่ดินพยายามบีบให้แม่ออกจากที่ดินที่อาศัยมาตั้งแต่ปี 2516 วันเกิดเหตุเป็นวันเกิดของแม่และแม่ไม่มีน้ำใช้เพราะพี่สาวทำเรื่องตัดน้ำตัดไฟเพื่อไม่ให้แม่อยู่บริเวณดังกล่าวแม่พยายามไปต่อน้ำพี่สาวจึงแจ้งความว่าแม่บุกรุกทรัพย์สินที่ดินที่แม่อาศัยอยู่นั้นหากแบ่งตามมรดกแล้วที่ดังกล่าวอยู่บนที่ดินของผมไม่ใช่ของพี่สาวที่ทำแบบนี้เพราะเขาต้องการเป็นเจ้าของทั้งหมดนายสุนิวัฒน์กล่าวต่อว่าแม่นั้นเป็นทุกข์ใจมากน้ำหนักลดหลายกิโลกรัมไม่คิดว่าลูกสาวจะทำแบบนี้ที่ผ่านมายอมรับว่ามีปัญหากันมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดพินัยกรรมตนเองเป็นคนกลางพยายามไกล่เกลี่ยให้ไปคุยกับแม่ดีๆแต่พี่ก็ไม่ยอมคุยเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ผมเป็นลูกก็รู้สึกไม่สบายใจที่แม่โดนกลั่นแกล้งรังแกจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและปกป้องแม่ผมยังเจอกับของคุณไสยในบ้านที่แม่อยู่ซึ่งมีรูปแม่กับพี่สาวด้วยทั้งนี้เรื่องของคดีความการแจ้งความกับแม่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่สาวทำมันคือเรื่องปกติเพราะที่ผ่านมาพี่สาวก็แจ้งความกับแม่มาโดยตลอดแต่ว่าวันดังกล่าวดันเป็นวันเกิดของแม่ก็ยังแจ้งความแม่อีกอย่างไรก็ตามตนไม่รู้เลยว่าเรื่องราวนี้มันจะจบลงอย่างไรแต่อยากให้พี่สาวเห็นใจแม่บ้างเพราะทุกวันนี้แม่ก็ลำบากมากเสียใจที่ลูกสาวทำกับแม่ขนาดนี้ถ้าหากว่าตัวพี่สาวมาขอขมาคุณแม่เชื่อว่าคนเป็นแม่ต้องให้อภัยอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพี่สาวก็เหมือนตัดลูกตัดแม่ไปแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ